เรา นี่แค่กูนั่งเพื่อนรอบตัวอีห่านี่เด็กที่เอ็นนี่กูมันจัดมันซับนี่เด็ก อีที่นี่บ่ได้ อืมแต่
อ๋อทอดบ่เดียวหนึ่งเนาะ
สั่งจะเบิ่งอยู่เอาคนจีนให้เขตนี้คนจีน
มาตายไป
แยกบ่มีมีดไปตัดนี่
ไปตัดยังตื่น เอามือจิกเอาก็ได้เนี่ยเอาส้นบวมไหม
ว่ามันห่างเลยฉันบ่วงจิกเอาแก
เด็กเป็นจังเป็นจังที่ว่าคนจีนเนาะ
หัวหัวมันไหนสุดเฮ็ด เออใส่อบให้เราจะอยู่ดีเกี่ยวกัน ไปถ่ายไปส่ง อารมณ์ แปลงน้ำตกฟัน
ตัดก็เนาะอีทอด ทอดเอาไปใส่หัวสะเด็ดน้ำมันเนาะ
อ่า
นี่นะเอาไปใส่ บอกรถหูนะอย่ามั่วนะ
ขึ้นมาก็กินไปตามกระแสข่าว